ครับนี่เป็นการสาธิต การแต่งกิ่งนะครับ ทุเรียน 3-4 ปีนะฮะ พี่ประพันธ์เป็นคนแต่งนะครับ แต่งให้น้องเขาดูนะฮะ แต่งเหลือน้อยนะกิ่งนะให้มันโปร่งนะครับเนี่ย ทุเรียนเกือบ4 ปีนะครับ
เหมือนเมียคนที่8อยู่นับเป้า
<laughs> เมียคนที่8อยู่ดับโพ แต่งให้เมียคนที่8อยู่ดับโพ นี่ครับแต่งให้ต้นมันโปร่งนะฮะกิ่ง ดูครับ
นี่ลากทีเดียวปึ๊บ4 กิโล
เนี่ยกิ่งเราแตกออกเยอะนะครับนี่ตัววิธีแต่ง
อันนี้กิ่งซ้อน
ทุเรียน4 ปีนะครับ กิ่งเล็กๆเอาออกหมดเลยนะครับกิ่งเล็กๆไว้กิ่งแขนงเอาออกหมดเลย ไว้แต่กิ่งที่มันใหญ่ๆนะครับกิ่งแขนง นี่ใบชุดหนึ่งแต่งครั้งนะครับใบได้ใบชุดแล้วก็แต่ง
กันเอง
กิ่งแขนงครั้งหนึ่งนะครับ ได้ใบชุดหนึ่งก็แต่งกิ่งแข่งแขนงครั้งหนึ่งนะครับ และแขนงเราไว้ใบชุดที่3นะครับใบชุดที่3ชุดลงสารเลยมันไม่ต้องแต่งเลยครับ
ลงสารเสร็จ
แต่ก่อนลงสารเนี่ยแต่งหมดเลยนะครับทั้งพอใบเกแล้วก็แต่งแขนงแต่งอะไรเล็กๆออกหมดเลยนะให้กิ่ง แขนงเล็กๆครับ นี่ครับ ไม่ต้องห่วงครับนี่มีเป็น เหมือนต้นนะทุเรียนครับแต่งให้ดู
แสงทะลุถึงพื้น
แต่งทะลุเนี่ยครับให้มันแจ้งนะครับ เพื่อให้แสงมันผ่านได้นะครับนี่ทุเรียน4 ปี4 ปี
อันนี้ปิดไตโคเดอร์มาเขาเพิ่งลงไตโคเดอร์มาใหม่ๆ
ครับนี่ใส่ไตโคดูมาด้วยนะครับตัวนี้นะครับ
มาไทยเชื้อไตโคเดอร์มาให้
โอเคนะครับโอเคนี้นะครับ